ฮะ อ๋อสวยสวยสวย น่ะ เฮ้ย
ยอดอยู่นั่น นั่นนั่นนั่น
คือลั่งขึ้นไหมครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะเบิ่งหน่อไม้เอียงก่อนไอ้ก่อน
เอาไม้ไฟ
หน่อไม้ไฟก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ตั้งแต่ว่าหน่อไม้ไฟเผา
ก็เผาเป็น
หน่อไม้ไฟเอ้ยหน่อไม้อันไฟใหม่ครับพี่น้อง
ไฟไหม้
ทางนี้ทางบ้านบ้าวต้นบ้าวกรเขาเจ้าก็ เริ่มกันแล้วเด้อครับพี่น้อง พูนหยอดหนึงอยู่ในพูน เอาได้สำบัละไอ มันอยู่ทางในแห้งนะครับ
นี่กันหนึ่ง
ในสองยอด
งามงามเลย
งามงามใส่อวบบ่อาย
อวบ
โอ้ นี่มาเบิ่งสองยอดแรกของปีครับพี่น้องหน่อไม้ไฟ ตะวันมาท่านออกหลายหน่อยเนาะ
ออกเยอะ
ฝั่งนี้เขาเจ้าก็เผากันแล้วครับนะนำไปเบิ่งกัน มีห้อยเผาอยู่แต่บ่หูขึ้นบ่ ฮะ อ๋อสวยสวยสวย น่ะ เฮ้ย
ยอดอยู่นั่น นั่นนั่น นั่นไหนยอดอยู่
ป๊าด
ยอดอยู่
ว้าวกำลังขึ้นเลยพี่น้องอยู่ทางใน พุ่นนะอุ้ยหลายหยอดอยู่ด้วยนั่นนะเดี๋ยวพ่อเกียงได้เด็ดนี่ไอ้
แม่น
ป๊าดมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะบ่มาเบิ่งหน่อยเนาะ งามหน่อยเนาะ
งาม
คือลั่งขึ้นไหมครับพี่น้องเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ
อยู่ข้างในเนาะ
แม่น ก่อนนี่เขากำลังมาพอ พระท่านมีคนเขาด้วยไอ้เนาะ พยายามบ่เคลียร์ครับพี่น้องยานฝุ่นมันคุ้งเนาะ หน่องามๆจะเคลียร์ได้เพราะว่ามันสิฟุ้ง มันสิฟุ้งแล้วมันสิเข้าดังเฮา
งาม งามครับ
อยู่ทางในเป็นจังไดล่ะไอ้ โอ้อยู่ทางในยังมีอีกอยู่ครับ
งามงามข้างใน
ฟังพี่ก็มีครับพี่
เดี๋ยว ไม่ถึง
เอาหักจ่อย เดี๋ยวอ้อมไปเอาอีกฝั่งกันครับให้อ้ายเลาถางก่อนเนาะ เข้ายากพี่น้องมีแต่หนาม พุ่นแต่ว่าหน่อไม้ไฟเราพุ่นอยู่ทางในกอพุ่นนะพุ่น หนามหนาแหน่นิดนึงครับพี่น้องแต่ว่ามันอยู่อันหน่อมันอยู่ในพุ่นนะครับเสียดาย แต่ว่าหน่องามอยู่เนาะอ้ายเนาะ ถางไว้ก่อนงวดหน้าเรามาเราก็บ่ได้ถางดอกถางรอบแรกครับ
มันขึ้นสูง
ฮอดแล้วบ่อ้าย
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งนำอ้ายกรนะครับอ้ายเอาอ้ายเลาสิตั้งกล้องให้เบิ่งเนาะอยู่ทางในพุ่นล่ะครับ
อืม
สวยเลยอ้าย
อืมหอมเลย อีกอันหนึ่ง อืม
ยังอีกอันหนึ่งอ้าย อยู่ใกล้ๆกัน
อ๋อ เห็น เนี่ย โอ้ย ผมไม่ตึงเนี่ย
เอื้อมมาฮอด
เออ
<laughs> มันอยู่ในครับพี่น้อง
ข้างนอก
เดี๋ยวขอลองเอื้อมทางนี้เบิ่ง อยู่จั่งใดล่ะอยู่ใน มีอีกกอหนึ่งอยู่ทางในเพิ่นครับพี่น้อง แต่ว่าคือจั่งฮอยคนหม่นแต่ละอ้าย อ๋อเขาเจ้ามาตัดไม้ตัวนี้ มาพี่น้องฮอยเขาเจ้าตัดไม้ มีบ่อ้าย ไอ้ก่อนว่ามีอยู่มีอยู่โอ้โอ้ เหยียบน้ำ ใช่ อ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งนำกันครับ
นี่ครับนี่
มีห้อยคนเขาบ่
ไม่มี
บ่
มีแต่ชาวรถย่างกับมัน
อ๋อแสดงว่าเฮาชุดแรกบ่เอ้า
นั่นนั่นนั่น
อันนี้เอาไว้กันนี่ฮะ ใส่
นั่นนั่น
นี่ครับพี่น้องหน่อไม้ไฟ เอาไอ้
งามเลยครับ
นี่ไอ้หน่อหนึ่งนี่
หนีบเลย
พี่น้อง แม่น ได้บ่หลายหย่อหน่อยเนาะ เขากำลังขึ้นครับพี่น้อง
มันจะนอนจะขึ้น
อีกบ่จักกี่มื้อน่าจะขึ้นอีก ไปเลาะเบิ่งอีกครับพี่น้องพอเขาก็พอสอง สามกอกับกอนี่นะ
สามกอ
เข้าสู่ช่วงโอ้ <laughs> เข้าสู่ช่วงเล่นขี้เถ้าอีกแล้วว่ะอ้าย มันก็เคยหาปีนี้ปีที่สองครับ หน่อไม้ไฟว่าซั่นว่า เข้าสู่ช่วงดราม่าแม่นบ่อ้าย <laughs> เขาสิว่าเราเป็นคนเผาอยู่ เข้าสู่ช่วงดราม่าพี่น้อง อันหมู่เพิ่นพากันเลี้ยงงัวเลี้ยงควายจั่งซี้นะครับเลี้ยงนำป่าทามเพิ่นก็สิเผาบ่ให้มันรก เราก็มาหาเลาะเบิ่งถ้าเขาเจ้าเผาแล้วจั่งค่อยสิได้เก็บ ไปเลาะเบิ่งนำกันอีกครับห่าเที่ยมีเนาะ หม้องนี้มามื้อนั้นมาซอมเบิ่งเห็นมันขึ้นอยู่เดะครับแต่ว่ามาบ่ทันเพิ่น เดี๋ยวมาเบิ่งอีกรอบนำกันครับเป็นจั่งใด งวดนี้เขาเจ้าเก็บไปได้ยัง มีอยู่กอเดียวอยู่ไกลไกลหมู่พู้น <laughs>
น่าแต่นั้นมันขึ้นนั่นเลยนั่นนั่นนั่น
อ๋อมันขึ้นยอดไปแล้วขึ้นหนามไปแล้ว
โอ้นั่น ยอดมันนี่ต้นขึ้นยอดนั่นนะเห็นแล้วเนี่ย
โอ้ ได้อยู่อ้ายพู้นสูงสูงพู้น
โอ้นั่น
ยอดอ่อนนะ
มันได้อยู่ตรงนี้
ได้อยู่ ยอดอวบอยู่แม่น
มันอวบ
เลือกเอายอดอวบ ห่าลางอันเบิ่งอยู่ในกล่องคือจั่งอันใหญ่เดะครับแต่ว่าทางที่จริงแล้วนั่นส่ำไม้เสียบลูกชิ้น
นี่นี่นี่ แบบนี้
<laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอันอวบๆนำกันครับ อ้าย
นี่
เด็ดมาเลยเออ
อวบเลย อวบ
อันนี้ได้อยู่นี่อ้าย
นั่นนี่อันนั้นได้ มันตายยังไง
ใช่ อันนั้นแม่นบ่อ้าย มันกระแด้งแล้วตอนนั้นกระแด้งแล้ว
อ๋อ
รอยเผาอยู่ทางหน้าบ่อ้าย มันรอยเผาเลยข้างหน้า
อืม มันก็เผา เขาไม่ได้เผาต่อไป
เด้อ อ๋อ เขาเจ้าเผาอยู่แต่ว่า บ่ฮอดกอบ่นั่นได้
อืม
ไม่ถึงกอใช่ไหม แต่โดนกอไผ่อยู่นะแต่ไม่ถึงกอหรือเปล่า
ไม่ถึงต่อ
เผาบ่ฮอดกอครับพูนทางใน แต่ฮอดกออันหน่อไม้ไฟเพิ่นจั่งสิออกเนาะ เขาเผาตัดไม้ซื่อๆแล้วอ้ายก็ว่า
อืม
พุ่นเด้พี่น้องกอหนึ่งพุ่นทางในพุ่น พาย่างไปเบิ่งครับ บ่แม่นขึ้นจนว่าแล้วบ่อ้าย ฟังสั้นบ่อย่าไปไกลแรงเด้อ ฝั่งชันเลยนะพี่กรณ์อย่าไปใกล้น้ำมาก
มันขึ้นนั่นนะท่าน
เป็นก้อแล้วบ่
เดี๋ยวไปดู
โอ้ขึ้นละ มันขึ้นกอบ่ล่ะพี่น้องกอนี่ เสียดายหน่อยเนาะ
อืม
เห็นแนมมาแต่ไกลๆหยังมาซ่อมๆเบิ่งจักเขาเจ้าเผาแต่ยามใดพี่น้อง จนนั้นมันขึ้นอันนี้ล่ะ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้เผาสุกอเด้ครับ ถ้าลางกอก็เขียวๆอยู่ ไปเลาะเบิ่ง อาเทียพ้ออีก กอไผ่หลายอยู่ดอกครับแต่ว่าหลายแต่เขาบ่เผาเนาะอ้ายเนาะ
อืมมันไม่เผา
คุณครับพี่น้องกอหนึ่งเจ้าเผาโดนไปบุ ก่อนแล้วไปวัดหาเลยแล้วฝ่าว <laughs> แล้วลุ่นพี่น้องมันขึ้นไป
รุ่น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 
ลุ่นลุ่นลุ่น นี่มีห้อยคนเขาบ่ พอมี
ยังไม่
โอ้ถ้าขึ้นนี่งามเด้อพี่น้อง มัน เขาเจ้าเผาหอดกอไหมกอนี่ไหมแต่ว่าบ่ฮู้ว่าออกไป
ยังไม่ขึ้นต้น
บ้านขึ้นบ่
โอ้
อีกประมาณ 3-4 มื้อมาเบิ่งใหม่อ้ายเป็นตะขึ้น
ออกสวย
ฮะ
สวยอยู่
ถ้าเขาว่าเป็นตะขึ้นไหมเนาะ ตะขึ้นนี่คือสิงามคักกอนี่อู้ย
ยังไม่ขึ้น
เบิ่งที่ละอ้ายจะเบิ่ง
อืม เอาขึ้นงามเลย
ป๊าดตะขึ้นนี่งามเลยเด้อนี่พี่น้องเบิ่งกอนี่ไหม เดี๋ยวอดใจรอกันพี่น้องแล้วมารุ่นพามาเลาะเนาะถ้าเขาบ่เอาไปก่อน <laughs> ต้องขยันมาเลาะเอา อยู่ทางหน้ามีห้อยเผาครับ เราสิพาย่างไปเบิ่งแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีกอไผ่บ่เนาะแต่ว่าเห็นห้อยเขาเจ้าเผาพี่น้อง ห้อยใบไม้เพิ่นแห้งๆ เขาเผาอยู่เขาเผาอีหยังอ่ะ
เขาเผาเลย เผาไปก่อน
เขาเผาปลา
เผาป่า
เขาเอาอ่อน เขาเอาฟืนไปซื้อมั้ง แต่ว่าบ่มีกอไผ่ไปเบิ่งทางในมันมีกอไผ่บ่ แต่มาถางกัน ใช่รอยถางไหมพี่ว่า นั่นว่าแล้วไงเขาตัดไม้ นั่นห้อยเขาจะตัดไม้ เขาเผาเอาฟืนพี่น้องเอาฟืนไปอย่างเผาถ่านนั่งสิเนาะช่วงหน้าแล้งๆนี่อีกบ่
ไม่เลย
นี่เด้กอไผ่ปีที่แล้วเขาเจ้าเผาจำไหนบ่ก่อนนั้น แม่นตองกอ แต่ว่าปีนี้เขาบ่เผา มีทางไปผีตอนนี้ไอ้ นั่นปีที่แล้วเขาเผาคือกัน
อืม
ไปย่างไปมันมีทางออกอยู่
อืมเผา
อัน
เพิ่งเผา
นี้เขาก็เผาครับหอดกออยู่บ่ไอ้
กอเพิ่งกออยู่
มา
เขาก็กอนี้ก็อยู่ข้างนอกไปเมื่อกี้
อ๋อเขาเนี่ยมากคือกอนี่
เออกอนี้แหละ
จักหน่อยน่าจะออกไปว่า
เพิ่งเผา
เผาหอดกออยู่ก่อนนี่ไป รอบหน้าเดี๋ยวพามาเลาะเบิ่งไหมครับ
นี่มันก็ไงเนี่ย
นี่ก็มาสำรวจป่าถ้ำไปนำกันนะพี่น้อง
เผา
ป่าตัวนี้คือเผาคักแท้ เผาอีหยังแบบนั้น ออกได้ไหมทางนั้น
นี่มีกอไผ่ป่ะ มันไปทางนี้เลย
อ๋อ ตรงนี้ตรงที่เรามานั่งกินข้าวงวดก่อนใช่ไหม
เออยังอยู่ได้กัน
จำได้อยู่
น้ำยังมีอยู่
เออน้ำยังมาท่านแห้งอยู่พี่น้อง
เขาได้ ต้องไปได้สายไป
ไปได้ โอ้เจ้าเผาเปลี่ยนเตือดเลย
ขอจริง
นั่นเขามาตัดเอาไม้ที่เห็นไหมพอเขาเผาเสร็จเขาเอาไม้ไป พี่น้อง
น่ามีต่อไฟเลย
หอดกออยู่ครับแต่ว่าบ่ทันออกมาหัวกระพึ่งเผามั้งเนื่องจากส่งเลย จุดนี้ห้อยเผาหลายเนี่ยอยู่พี่น้อง
มีคนเอาอยู่กัน
ฮะ มีคนเก็บอยู่
ต้นอะไรแบบนี้
โอ้ เผาโดนอะไรเด่นนี่เนาะจนว่ามันขึ้นละ
เขาโดนแล้วมีคนเอาแล้ว
มีคนเก็บไปแล้วไอ้ก่อนนะ
ที่ตรงไหนก็มีเขา นี่อันช่วยอันช่วย
อันถ้วยอันถ้วย
อย่างช่วยอยู่ อันใหญ่นี่
โอ้ ออกอยู่ออกอยู่ไปไปไปขับไปเพิ่ง ตรงนี้ตะกี้น้ำท่วมพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วรอบหนึ่งเขาบ่ทันเผา นี่มาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเขาเผาจนเขาเอาไปแล้ว
สวยเลย หอมได้สวย
อุ้ยหน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้องห้อยกระเจ้าเก็บก็มีได้เห็นบ่อยู่ไกลกันนะ ห้อยเขาเอาไปแล้ว อ่ะเอามาเลย
งามๆเลย
สองหน่อเหมือนกันนั่น
ตรงโน้
แม่นอีกหน่อหนึ่งอยู่ข้างกันไปอีก เห็นไหมนั่นหน่อหนึ่งอยู่ตั้งข้างกันไปอีกนั่น เห็นไหม
โอ้เห็นอยู่ เห็นใช่ไหม
แม่น
งามเลย
บู
อวบๆงามๆสวยๆ
อวบเนาะ สวยๆเลย เขาเผาตะหึงเหรอไอ้เนาะโอ้
นี่เป็น
พุ่นน่ะ ไอ้เรื่องพี่น้องห้อยก้นเขาอยู่บ่ไอ้
อันนี้ขึ้นสูง เหี่ยวได้อยู่กัน
ไป
ตามอยู่นี่ ขึ้นสูงนี่ก็งาม นี่
นั่น โอ้ขึ้นเต็มเลยไหม
นี่นี่นี่
อยู่ในกอพุ่นไอ้แม่น
นี่ งามงามเลย มา ตัวอย่าง
ได้อีกบ่ทั้งในแต่มันขึ้นสูงแล้วเนาะเสียดาย
มันขึ้นสูงเนี่ย
ไปเบิ่งอีกกอครับ จังไหนอ้าย
นี่คนหักเห็น
อ๋อห้อยเขาเจ้าเอาไปแล้วพะนะโอ้ยแต่เสียดายเนาะ
คนหน่อย
ปุ่นอีกกอหนึ่งตั้งหนาครับปุ่น
น้ำเลยอ่ะ
มีรอยหักพร้อม
โอ้นั่นเลยอ่ะ
โอ้ยเสียดายแท้พี่น้องเขาเจ้ามาเอาไปก่อนล่ะ
มันขึ้นอยู่
มื้อนั้นมาเลาะแต่ว่าเราบ่ได้มาเลาะโซนทางพี่ป่าเดียวกันล่ะครับแต่ว่าเราเลาะมาบ่ฮอด
ไม่กี่วันขึ้นอีก
แม่นไปจังมาเบิ่งใหม่ โอ้เขาเจ้าเผาไปน่าจะเผาโดนแล้วเด้เนาะ ง่ายกุ้ม <laughs> มาฮอดเรือนแล้วครับแม่เลากำลัง แกะเปียกทุบแกงครับพี่น้องเนี่ย หน่อไม้ไฟที่เราหามาเนาะ นี่ปอกเปลือกเรียบร้อยครับนี่ ฟังผลก็นี่ปอกเปลือกแล้วก็ทุบทุบทุบ ชึบ นาน ได้บ่หลายปานใดพี่น้องพอได้แกงหน่อยๆเข้มๆ <laughs> สำหรับคลิปพาพี่น้องไปเลาะหาหน่อไม้ไฟเนาะครับเนาะไปเลาะไปตามหาเบิ่งนะครับว่าหน่อไม้เพิ่นเกิดบ่ก็ตามที่เห็นในคลิปแหละพี่น้องพอได้กินได้อยากอยู่ ได้บ่หลายแต่ก็พอได้แกงได้หยังอยู่เนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับที่มาร่วม มุดกอไผ่หม่นหาอิหยังก่อแม่
หาหน่อไม้
หน่อไม้ไฟเล่นขี้เถ้านำกันครับพี่น้องนำไอ้กรไอ้กรเลาก็ไปอาบน้ำแล้วเนาะ มาขี้เถ้าเต็มตัวอาญะเลยพี่น้อง มาจบคลิปอยู่เรือนมาอัปเดตหน่อไม้นำแหละอยู่เรือนเราพี่ กำลังปอกหน่อไม้เดี๋ยววันคลิปปอกหน่อไม้เดี๋ยวสิถ่ายลงให้เบิ่งนำก้นเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ